สู่บ้านหลังนี้ ให้ทุกคนทำมาค้าขึ้นกิจการการค้าร่ำรวยมีเงินทองทองไหลมาเทมา เปิด
เฮงเฮงเฮง
รวยรวยรวย
เฮงเฮงเฮง
ให้ทุกคนที่มาหาบ้านหลังนี้มาเจรจาเรื่องการค้านำเงินนำทองมาให้
เฮงเฮงเฮ ง เฮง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 เหมือนที่จากเจ้าพ่อเสือไหม
ขอให้ ขอให้
ไอ้คนนั้นน่ะ
ขอให้
เฮงเฮงเฮ
ห้องทำงานแห่งนี้
ง
มีธุรกิจการค้าเจรจากับลูกค้าสำเร็จไปด้วยดี มีเงินเข้าบ้านเยอะๆ
เฮงเฮงเฮ ง
เฮงเฮงเฮง
เฮงเฮงเฮง
ให้ญาติมิตรมาหา มาคุยเรื่องเงินทอง เอาเงินทองมาให้เรา
Practical มากขึ้น
มีเงินเต็มบ้าน
เฮงเฮงเฮง
ก่อนหน้านี้ว่า X1 มันแคบไปสำหรับผู้อยากให้มาลอง
ให้ทุกคนที่อยู่บ้านหลังนี้ มีกินมีใช้มีเหลือเก็บในธนาคารเยอะๆ
เฮงเฮงเฮ ง
หลายพัน